สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านรถกระบะสวยๆนะคะ Isuzu D-Max 4 ประตูค่ะ เป็นรุ่นตัวท็อปเลยนะคะทุกท่านรถยนต์ปี 06 ค่ะ ไฟฟ้าสวยๆนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะทุกท่าน ดีแม็ค 4 ประตูตัวท็อปนะคะ สวยจัดๆเลยค่ะทุกท่าน ราคา 195,000 บาท เล่มชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบปี 66 ค่ะ ทางด้านผู้ขายรับประกันการโอนด้วยนะคะทุกท่าน เครื่องดีเกียร์ดีขับดีมากค่ะ รีแมปพร้อมใช้งานสุดๆนะคะ ภายนอกภายในสวยทุกจุดค่ะ เครื่องเสียงก็ตึบๆเลยนะคะทุกท่าน รถคันนี้นะคะอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อสายตรงไปได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ สามารถคุยกับผู้ขายได้โดยตรงเลยค่ะทุกท่าน นัดวันเวลาเดินทางไปดูได้ด้วยตนเองนะคะ ไปทดลองขับกันดูก่อนนะคะ ประกอบการตัดสินใจสำหรับในวันนี้นะคะ แอดมินก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ